ต้มยำปลากระป๋องนะคะ ลาบเทาสูตรไทยร่มค่ะ อุ๊ย
อืม
คือแซ่บคักแท้อ้าย
แม่นบ่
เนี่ย
อืมมันบ่แม่นต่อหน้ากล้อง
บ่แซ่บอีหลี เนี่ย เนี่ยไหลเยิ้มๆอย่างเงี้ยเลยเนี่ย
อืมอืม
กินอีกก่อน มันจะออกเปรี้ยวนำน้อยๆด้วยเนี่ย
อืม
อันนี้ภาษาลมสักจักว่าเว้าคือบ่คือกับบ่ฮู้ละ เดี๋ยว กินคู่อ้ายก่อนอ้ายคำต้นเนาะเอาเอาอ้ายลองชิมดู อ้ายชิมคำต้น อืมเอากินคู่กันเด้อบัดเนี้ย
เฮีย
เนี่ยอ้ายก็ยกมาตัว อ้ายบ่ฮู้เลยเนาะอ่ะลองกินกันเด้อค่ะ ฮะ จับ เลือกเลยจ้า แซ่บแซ่บขนุนมาเด้อ
หำขาด
อันนี้ไข่มดแดง มะยังตลาดนี่พ่อ อันนี้สองร้อยอันนี้พ่อใหญ่ขายร้อยสี่สิบ อันนี้เท้า เท้าเท่าไหร่กับพ่อใหญ่
ห้าสิบบาท
อันนี้ห้าสิบบาทเดี๋ยวกินเท้าก็แล้วกันไข่มดแดงแพงโพด อันนี้เป็นอย่างเขียดมันวะนี่
เขียดโม่
เขียดโม่ อันนี้เขียดโม่ถุงละร้อยนะจ๊ะอันนี้กบ เก็ดแล้วเรียบร้อย อันนี้แมงเขาเอิ้น
จักรจันทร์
แมงอย่างพ่อใหญ่
จักรจันทร์
อ๋อจักรจันทร์
ยี่สิบบาท
โอ้ยพ่อใหญ่ขายจักรจันทร์ นี่ นี่พี่เทาเทานี่
กินไม่เป็นอ่ะ
เป็นอย่าหนูพากิน เนาะพ่อใหญ่เนาะ
กินแล้วไม่ตาย
นี่นี่คนขายนี่เห็นว่าพ่อใหญ่
กินแล้วไม่ตาย
ทำให้พี่ลองแล้วล่ะ
เฮ้ย ตัวให้คนกินแอนเทา ว่ากินแล้วสิงามคือเฮาว่าซั่นโอ้ยเฮาก็เว้าไปเนาะอันนี้กำละเท่าไหร่พ่อใหญ่สิบบาท ยี่สิบบาทกำหนึ่ง จักรจันทร์ขายยังไงพ่อใหญ่
ขีดละห้าสิบ
ขีดละห้าสิบเหรอ มันหากินยากอันนี้คือเอาไปขั่วใส่ซอสซื่อๆแม่นบ่
เออ ทำพวกขั่วกับตำดิบตำเทม่วง
อืม
ก้อย
อันนี้ไข่ผำ แกงไข่ผำ อันนี้บักเขียนี่มีอยู่แล้วอยู่บ้าน อันนี้เสียไปอ้อมใส่หมู อันนี้เท้าบักเขียหื้นมีบ่ เอาหน่วยสีเหลือง บักเขียหื้น เอาบักกอก มึงบักกอก นี่บักกอก บักกอกกับถุงสิบบาท นี่มะกอกนะคะ เอาหน่วยนี่ ได้สองอย่างแล้ว เห็ดกระด้างแห้ง บักม่วงเบาแม่นบ่ อันนี้ถุงละยี่สิบบาท เออไปฝานใส่ เอาเอาถุงหนึ่งนะ มะม่วง เอาคิดตังค์เลยพ่อใหญ่ คิดตังค์
ยี่สิบสี่สิบ ห้าสิบหกสิบ
หกสิบบาท
ร้อยสิบ
ร้อยสิบ ได้แล้วอาหารเช้านี้นะคะ ลาบเทา ลาบเทาใส่บะกอก กลับมาต่อด้วยร้านผลไม้ ทุกอย่างยี่สิบ ไม่รู้ว่าวันนี้จะกินอะไรเป็นรถพ่วงของ นี่ รถพ่วงมะ ยี่สิบบาทหมดเลย อันนี้มะม่วงเริ่ม อันนี้ก็อร่อยนะเนี่ย อันนี้อร่อย ผิวฉ่ำอย่างเงี้ยอร่อยมะ
หวานนะ
ใช่ค่ะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเอาขนุนไปด้วยนะคะ นี่ขนุน เอามะม่วงด้วยถุงนึง
ถุงได้ดี
เอาถุงไหนก็ได้ ก็คือจะอันเนี้ย ถ้าเอาสามอย่างมะคิดให้แค่ห้าสิบบาทนะคะ ลดราคาไปอีก อันนี้มีข้าวโพดสีขาวไหมอ่ะ
ขาวอย่างนี้เหลือถุง
อ่ะเอาถุงจ้า นั่นแหละ จัดไปเลยจ้า ติ๊ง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 
ห้าสิบบาท
อ่า นี่จ้า
ขอบคุณค่ะ
นี่เห็นไหม ห้าสิบบาทได้สามอย่างเลยนะจ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้า ไหน พามาซื้อกับข้าวนี่ อันนี้ช็อกกี้
วันนี้พาเที่ยวใช่ไหม
อันนี้ดุกดิก มาสอง มาสองตัวเลย ไป ซื้อกับข้าวนะ ซื้อเสร็จแล้ว ไปกลับบ้าน ดุกดิก วันนี้ซื้อกับข้าวเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกัน จะไปกินลาบเทา ลาบเทาหรือก้อยเทานะคะ แล้วก็สิไปต้มยำปลากระป๋อง ทอดไข่เจียวกันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวไปดูกันว่า มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดอิหยังกิน แต่ได้แล้วล่ะสองเมนู ต้มยำปลากระป๋อง กับลาบเทานะคะ ทางนี้ก็ผลไม้ อ่า ถึงหน้าบ้านแล้วจ้า อ่า เรามาแยกดูว่ามีอะไรมั่ง อันนี้ผักไส้ ยอดมะระหรือผักไส่อันนี้ที่บ้านเอิ้น อันนี้ ผักแขวเลื่อยผักหอมเป ผักชีต้นหอมนะคะ ส่วนอันนี้เทาอาหารเมนูหลักวันนี้ค่ะเป็นเทาหรือว่าสาหร่ายน้ำจืดนะคะ อันนี้มะเขือเหือนมะเขือหืนมะเขือเหลืองจ้า มะกอกใส่มะกอกด้วยนะคะมะกอกเวลากินไปแล้วนี่จะหวานปากมากเลยจ้ะ อันนี้มะม่วงเบานะคะ เบลน้อยจะมาฝานนะคะแล้วก็เอามาใส่ น้ำปลา เป็นแบบคล้ายๆน้ำปลาหวานนะคะมาผสมพริกเกลืออะไรเงี้ยเดี๋ยวลองทำกันนะคะอันนี้ถุงละยี่สิบบาท อันนี้สิบบาทอันนี้สิบบาท อันนี้ห้าสิบบาท อันนี้ก็กำละสิบบาทอันนี้สิบบาทจ้า ได้กับข้าวมาเรียบร้อยแล้วจ้าเนี่ยนะเดี๋ยวฝีมือนี้นะคะเดี๋ยวเราไปทำกันนะคะ เขา ฝีมือไอซาด น้ำปลาร้าต้มเองอันนี้ล้างก่อนแม่นว่าพอ
ล้างได้ต้มแล้วนะ
อ๋อ หอยขมไม่มีก็เลยต้องใส่ถั่วฝักยาว ขาดหอยขม หนาค้นหั่น หั่นบกกอกใส่ ใส่หอมแดงลงไปแล้วหอมแดงซอย บกกอก มันจะแซ่บ
ใส่หลายบ่ได้ฝาด
อืมมันก็หวานอยู่กินใบมัน กินหน่วยมันน่ะ
ฝาด
สิขัวเองบอกมันก็ใส่ได้คือกัน
บ่ทันแล้ว ใส่ก็ใส่
เออ ใส่สำเร็จ ใส่ข้าวคั่ว หั่นต้นหอม เขียง เขียงต้นมะขาม เขียงต้นมะขามเฒ่า ตั้งแต่สมัยขึ้นบ้านใหม่ แม่เอามา
หลาย
ก็หลายตัว
กินสองคน
กินสองคน <laughs> เด็กๆไม่กิน
ลูก กินบ่เป็นหรอก
ไอ้ก๊อกกินเป็นอยู่มื้อนั้นมันตักอยู่ พริกผง น้อยเดียว อันนี้ใส่ผงชูรส
ผม ผมมันบ่หอม
ผงชูรสรสดีเอ้ยบ่แม่นผงชูรสผงนัว อ่ะใส่ข้าวคั่วสำเร็จรูป บ่ได้คั่วเอง บ่มีเวลาบ่บ่คิดว่าสิได้เทามานะคะ เป็นเทาสดนะคะ วันนี้ฝีมือพี่ชาติจ้า แซ่บคักๆผู้ใดอยากมาก็ตามมาโลด มะเขือหื้นมะเขือเหลียง หั่นซอยจั่งซี้ลงไป
ป่วยอยู่ก็มักอยู่อาหารลาวๆอ่ะ
อืม บ่ได้มาเนาะ
เออ
อยากให้น้องเจมาเด้หลาน หลานเขยมากินอาหารอีสาน
ก็คนอีสานเนาะ
อืม
ของมึงให้เบิดเลย
เครื่องเครื่องเยอะๆ อัดแน่น อัดแน่นด้วยผัก ใส่กะมัง คนใส่กะมังแดง ปลาร้าเป็นปลาร้าต้ม บ่แม่นปลาร้าขวดเด้ ปลาร้าต้ม ต้มเอง ได้ยืดขึ้น พู้นน่ะ แซ่บนัวแซ่บนัวเด้อ
น้ำปลา
ใส่น้ำปลาได้บ่เนี่ย
ชิมก่อน
เอาซิม กินเอง <laughs> ชิมสไตล์นี้แหละบ่ได้เฮ็ดขายเนาะ แซ่บบ่ ใส่น้ำปลาเพิ่ม อืม เอาคนคน โอ้ย น้ำลายแตก <laughs> อืม อืม โอ้ สาหร่ายสาหร่าย โอ้ยแซ่บแซ่บโอ้ย แซ่บ เยี่ยม ใส่น้ำปลาอีกเอา เพิ่ม ต้องใส่น้ำปลาแดกอีกว่า บ่นัวน้ำปลาแดก กวางกวาง ใส่น้ำปลาแดกไปเพิ่มนะคะ น้ำลายแตก เห็นเพิ่นค้นแล้วน้ำลายแตกเนาะ
อืม
มา ไหนซิมมึงดู
ถึง
เดี๋ยวเนี่ย
ใส่ผักนาวบ่
เดี๋ยวซิมมึงก่อน เออพ่อ
อืม
มันต้องเออแมนตรงบีบบักนาวด้วยนี่ อือหือตักยากอุบะ
บ่ได้ฟัก
อืม ลืมบักนาวเพิ่นลืมบักนาวสูตรเพิ่น
บ่แม่นปกติบ่ได้ใส่กันหรอก
ฮะ ใส่ก็ใส่มันเปรี้ยวน้อยๆ เห็นว่าก็ได้อ้าย อย่ายิ้มหลายตีนกาขึ้น อย่าใส่บักนาวลงไปค่ะ เดี๋ยวมาชิมอีกตอนหนึ่งตอน ใส่บักนาวเนาะ พอดีเพิ่นบ่ได้ฟัก ไม่ได้ฟักเทานะคะ ถ้าเกิดเราฟักเทาเนี่ยเวลาเราตักกินเนี่ยมันจะกินง่าย อันนี้สงสัยจะต้องใช้ส้อมด้วย เอาส้อมตักชิมดีกว่า เดี๋ยว ชิมใส่ส้อมด้วยค่ะ ยืดยืดเลยจ้ะ อุ้ย ไหวบ่นอ มันบ่มีจานเขา อืม แซ่บ
อืม
<laughs> ไหล
มันคือมันเหี่ยง
หืม ใส่ต้มใส่หยังตัวอืม อุ้ย
อืม
คือแซ่บคักแท้อ้าย
แม่นบ่
เนี่ย
อืมมันต้องเป็นตอนหน้ากล้อง
บ่แซ่บอีหลี เนี่ย
อืม
เนี่ยไหลเยิ้มๆอย่างเงี้ยเลยเนี่ย
อืมอืมอืม
แซ่บเด้อ แววน้อยเว้าได้หลายภาษาเด้เนี่ย โอ้ยหนอมูแน่หยุด <laughs> น้ำลายแตกกินให้เมืองเด้อ อืม อืมพอ แซ่บอีหลีอ้าย
อืมอืม
กินอีกก่อน มันจะออกเปรี้ยวนำน้อยๆเด้อเนี่ย
อืมอืม
อันนี้ภาษาลมสักจักว่าเว้าคือบ่คือกับบ่ฮู้ละ โอ้ย เดี๋ยว กินคู่อ้ายก่อนอ้ายคำต้นเนาะเอาเอาอ้ายลองชิมดู อ้ายชิมคำต้น อืมเอากินคู่กันเด้อบัดเนี้ย
มันเหี่ย
เนี่ยอ้ายก็ยกมาตัว อ้ายบ่ฮู้เลยเนาะอ่ะลองกินกันเด้อค่ะ อืม แล้วมันนะ
อืม
ลองกินใกล้ๆกัน
อืมอืมอืม
อือหือ แซ่บอีหลีบ่ได้กินอวดกินอ้างเนี่ยเนี่ย
อืมอืมอืม
มันแซ่บ แซ่บเกินคำบรรยายอะ
อืม
ป่ะเราออกไปกินข้างนอกกันเนาะอ้ายเนาะ
อืม
กินอยู่นี่เดี๋ยวลูกเต้ามาเอาลูกเต้าแอบเมืองแล้ววันเนี้ย มา มันแซ่บอีหลี <laughs> เฮ้ยป้าเดี๋ยวออกไปข้างนอกกันนะคะอร่อยจริงๆค่ะคลิปนี้นะคะมันเป็นอาหาร อาหารเอ่อออกอีสานหรือว่าของลมสักคนลมสักคนเพชรบูรณ์นี่ก็คือสิมักกินแบบนี้ ก็คือแววหน่อยเนี่ยกินอาหารได้ทุกอย่างนะคะ ทุกรสกินง่ายอ่ะ กินได้อาหารแปลกๆนี่มักชิมค่ะ อันนี้เจียวปลาแดกเจียวปลาร้าต้นนะคะ ไอสาดเห็ดเพิ่นกำลังไปเอาพริกมาใส่เพิ่ม ต้มยำปลากระป๋องใช้สองกระป๋องนะจ๊ะ น้ำเดือดแล้ว ใส่ตะไคร้ลงไป ใบมะกรูด หอมหัวใหญ่ ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่น้ำมะขามลงไป เล็กน้อย ใช้ปลากระป๋องเทลงไปเลยค่ะ สองกระป๋อง เทลงไป อ่า ใส่ผงชูรสลงไปจ้า ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ ใส่เกลือ เกลือไอโอดีนนะจ๊ะ
ใช่ไหม
ว้าวว้าวอร่อยนะจ๊ะ เดือดแล้วรอผักสุกเนาะ อ้าว เรามาชิมกันเลยค่ะ อ่ะ ชิมกันนะคะ อืม กลมกล่อม เปรี้ยวนิดๆนะจ๊ะ เพราะว่าแววหน่อยชอบกินออกเปรี้ยวๆค่ะ อืม แซ่บ เดี๋ยวรอให้ อ่า หอมใหญ่มันสุกกว่านี้สักนิดนึงนะคะ มันจะนิ่มๆนะคะ รสชาติก็จะ อ่า อ่า เขาเรียกอะไร ละละละนวลนิ่ม นิ่มลิ้น เวลาเรากินลงไป นิ่มปากนะคะ เสร็จแล้วจ้า กับสองเมนูเช้านี้นะคะ ต้มยำปลากระป๋องนะคะ ลาบเทาสูตรไทยร่มค่ะ แซ่บๆนัวๆเลยนะคะ ใครไม่เคยลองมาชิมได้เลยนะจ๊ะ หรือจะมาหาเราก็ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะทำให้กินจ้า มามาเด้อพี่น้องเอ้ย ต้มยำปลากระป๋อง น้ำพริกแจ่ว ต้มยำปลากระป๋องร้อนๆ น้ำพริกแจ่ว ลาบเทา กุนเชียง อันนี้ผัดผักเหลีย เดี๋ยวมากินแซ่บๆเลยจ้า ฮะ กินยืดๆ แซ่บ นี่มันต้องออกรสจั่งซี้ล่ะพ่อ
อืม
ออกเปรี้ยวๆแซ่บๆดี จะย้ายจะติดตรงนี้หน่อยนึง ต้มยำปลากระป๋องอร่อยไหม สดกัน สดร้อนๆนะคะ อืม นัว นี่ไง เอาไหมเนี่ยคอม ผักเนี่ยกินได้
ค่ะ
ข้าวก็
เนี่ย
ใช้ช้อนส้อมแต่กินกับช้อนสั้น เอาอะไรเลือกเลยจ้า
กินด้วย
มาพี่ พี่เอกกินข้าวด้วยกัน
ครับขอบคุณครับ
ต้มยำปลากระป๋องกับลาบเทา
โอ้แจ๋วเลย
<laughs> พี่เอกเคยกินลาบเทายัง
นะ
เคยกินลาบเทาหรือยัง
ลาบ
ลูกค้ามาซื้อของ
ลาบเลยนะ
ลาบเทา
ไม่ไม่เคย
ลาบเทานี่คืออาอาหารไอ้นั่นไง สาหร่ายน้ำจืด
อ๋อเป็นสาหร่ายน้ำจืด
จ้ะ หกสิบบาทจ้า ทอนสี่สิบ เดี๋ยวหนูตังทอนก่อน ยืดยืด อืม ยืดมาก ยืด ยืดแบบไม่อยากบอกใครเลยอะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ แซ่บหลาย เนี่ยค่ะ
แม่ตัก
อืม อืม ไว้นั่นแหละลูก เรานั่งอยู่อยู่ ไม่เป็นไร
กินเชียงหมด
อืม
อร่อยมาก ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ กินหน้าบ้าน เสียงรถมันดัง เลี้ยงจนหยดสุดท้ายไหม เนี่ย แซ่บจนยัง บอกว่าเล็มจนหยดสุดท้าย
ป๊าดโถ
<chuckles>
ปานนั้นติ
ค่ะ เบิด อืม
นึกว่าถ่ายทอดสด
เนี่ยอ้าย
อ้าวอืมนี่ผู้เฮ็ดนี่ผู้เฮ็ด
อืม <chuckles> เออซาเฮ็ดให้กิน
แซ่บหลาย
เอ๊ะ แซ่บ บ่มีบักหอยอย่างเดียว
อันนี้ก็แซ่บเนาะ
อืม แซ่บอีหลี แฮ่ง แฮ่งดูดไอ้เปียกบักกอกแหม มันสิหวานหวาน บ่ขมเดะ บ่ฝาด ฟังเสียง มักกินของแปลกทุกสิ่งทุกอย่าง แต่งูบ่กินเดะงูอะ นอกจากเขาเฮ็ดแล้ว เราบ่รู้เท่านั้นล่ะ บ่แม่นเขาขี่รถซวนซานซวนซานไปเที่ยวกันบ่ อืม เที่ยวแล้วก็เลิกงานนำ โอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่เนาะ บ่ได้เฮ็ดใส่เดะนี่ อีหลีเดะนี่พ่อ
อืม
บ่ได้เฮ็ดใส่ แซ่บอีหลี
อืม
อืม แซ่บ เตรียมตัวเก็บ แล้วกินของหวานต่อ ยังบ่ได้กินน้ำ กินของหวาน อืม แพ็กละยี่สิบบาท ขนุน อ้าว ช็อกกี้มัน มันสิมาขออีกเหรอช็อกกี้แหม นี่ ลองปาด ฉีกเอา แข้วบ่ดีแล้ว อืม แซ่บ เลือกเลยจ้า อะฮะ แซ่บ ๆ ขนุน มาเด้อ อืม หอมค่ะ หอม มาป้ากินขนุนด้วยกันจ้า คือหอมมากอะ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร มันจะฉ่ำๆนะคะ ฉ่ำๆเหลืองๆแบบเนี้ย แซ่บอีหลีอะ โอ๊ย หอ แบ่งหมาก่อน แป๊บหนึ่ง เอานี่ วางไว้ให้กินนี่ เอา เอา ดิก แบ่งให้หมากิน วางให้มันกินเนาะ อืม อืม แซ่บอีหลีค่ะ หอมหวานแซ่บ กินข้าวแล้วก็กินผลไม้อะ อืม อืม
อืม
อิหยัง สิลง อืม หมา หอม ว่าไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ก็กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ แล้วก็กินผลไม้นะคะ เป็นขนุนนะคะ จะได้เกื้อหนุนเรานะคะ ก็พูดไปเนาะ กินข้าวแซ่บก็ลงได้ ยังไม่ได้กินน้ำ เดี๋ยวจะไปกินน้ำกันนะ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ